กับสวัสดีค่ะมื้อนี้นุชน้อยก็ได้เดินทางไปติดตามแนวทางความฝันแนวทางตัวเลขของคุณยายสอนเนาะค่ะ คุณยายสอนนี่เพิ่นฝันค่ะท่านผู้ชม ฝันเห็นสามีที่เสียชีวิตไปแล้วค่ะมาหาค่ะท่านผู้ชม คุณยายสอนเพิ่นก็มีแนวทางตัวเลขดีๆ มาฝากท่านผู้ชมค่ะ ตัวเลขของคุณยายสอนสิเป็นตัวใดเนาะค่ะเฮาก็ไปติดตาม รับชมรับฟังแนวทางตัวเลข แนวทางความฝันของคุณยายสอนพร้อมๆกันค่ะ ไปค่ะ
ค่ะ สวัสดีค่ะ คุณยายสวัสดีค่ะ
สวัสดีคะ
ค่ะ สวัส่ดีค่ะคุณยายค่ะ
กราบสวัสดีค่ะ คุณยายค่ะ
ค่ะมื้อนี้ก็ได้เดินทางลงมาติดตามเรื่องราวความฝันกับคุณยายเนาะค่ะ ว่าคุณยายนี่เพิ่นฝันเนาะค่ะเพิ่นสิฝันจั่งใดก็ให้คุณยายนี่เล่าความฝันให้เราฟังเนาะค่ะเนาะคุณยายฝันจั่งใดคะ
โยฝันว่าผู้เพิ่นหนีจากกันละเพิ่นมาคือจั่งมันเป็นงานนะแถวเรือนเรานั่นเป็นงาน
อืม
พ่อใหญ่จ้ำแม่จ้ำแม่ไหมก็เห็นเบิดทุกคน
แต่ว่าเพิ่นเสียชีวิตเบิดแล้วบ่
เสียชีวิตเบิดแล้ว
อืม
พวกฝันเห็นนั่น
ค่ะ
บ้านนี้คือผู้เพิ่นหนีจากนั่นเพิ่นก็ขี่รถได้มา
ค่ะ
คันบักงามหนึ่ง
ผู้เพิ่นหนีจากนี่ก็คือ คือว่าสามีคุณยายบ่ค่ะ
สามีนี่ล่ะ
ค่ะ
เพิ่นก็ขี่รถมาจอดรถไว้ในกะลางเพิ่นก็ขึ้นไปหาเราอยู่เทิงเรือน
อืม
มึงมาหยังก็เลยว่าขึ้นแนวนี้เลย คนบ่เคยเว้ากูเว้ามึง
อืม ค่ะ
ซัดขึ้นแนวนี้เลย
อืม
มึงไปเอาเมียใหม่แล้วหนีจากกูแล้วมึงมาหยังก็เลยว่าแนวนี้
อืม
บ่ได้เอาเพิ่นว่าไผว่าเอา เขาสายเบิดบ้านนั่นล่ะว่าเอาก็เลยว่าแนวนี้
ค่ะ
บ่ได้เอาหรอกเพิ่นว่า มาหยังก็มาหยังก็มาตั่วจักมาเพิ่นว่าแนวนี้
อืม
บ้านนี้โอ้ยสิมาวนนอนนำเราเราก็บ่นอนเราก็บ่ยอมนอนคือกัน
อืม ค่ะ
ซอมเบิ่งสิมาวนนอนนำเราบ่นอนเราก็บ่นอนอยากนอนเราก็บ่นอน
อืม
ค่ะ
บ้านนี้มันอยากนอนแรงหลายแม่อีไหมนั่นเลาเลานอนเบิ่งสิไปหมู่ข้างแม่อีไหมก็น่าก็เลยว่าแนวนี้
ค่ะ
ไปหมู่เพิ่นก็บ่เว้ามาอีกก็เลยลุกนั่งเลยเบิดคืนสอดแจ้งบ่
อืม ไป ไปไสเพิ่นก็นำหา
เออ
โอ้ค่ะ
เพิ่นตามอยู่กัน
ผู้ที่ผู้ที่ไปหมูบใส่นั่นก็บ่มีชีวิตแม่นบ่ค่ะ
บ่บ่ทันได้หลับได้หยังเราก็นอน
อืม
เพิ่นก็พะเว้าไปอีกบ่แต่นอนนะสิมานอนนำเดี๋ยวนี้ซ่อมเบิ่ง
อืม
เราก็บ่ยอมนอน
ก็นำไปมาเรื่อยๆอยู่หม้องใดก็นำไป
นำอยู่ซั้นหนีหนีเมือเด้อคันสิหนีเมือเมือก็สิเมือดอกเพิ่นว่า
หา อืม
กูบ่ชอบแล้ว กูบ่มักแล้ว เราเว้ามีแต่กูกับมึง
ค่ะ
บ่เคยเว้าแบบนี้จักเทื่อจักคนก็ได้
แต่ปกติก็บ่เคยเว้าจักเทื่อเนาะ
บ่
ค่ะ
หนีไปเอาเมียแล้วอย่ามาวนมาเวียนอยู่นี่ก็ว่าแนวนี้
อืม
ในฝันนั้นบ่ว่าตายนะ
ค่ะ คือจั่งอยู่
ว่ายังเป็นคนบ่
ยังเป็นคนปกติธรรมดา
เออ เออบ่รู้จักว่าตาย
บ้านนี้เพิ่นขี่รถมาจอด
อืม
รถเพิ่น
รถเพิ่นบ่มีดอกนำบ้านนำเมืองเรา
เห็นป้ายบ่
อืม
โอ๊ย มันก็ชั่วปานนั้นน่ะมันบ่ได้เบิ่งฮอดป้าย
อ๋อ ค่ะ
เบิ่งแต่ทางหน้ากับทางกลาง
แต่ว่ารถเพิ่นนี่บ่คือบ่คือรถทางเฮา
บ่รถ ไทยเราบ่มีดอกเพิ่นสิขี่รถมาให้มันซ้อนบ่ซ้อนเด้อว่า ก็มีแต่ลายอย่างเดียวบ่เข้าเป้ากัน
ค่ะ
อืม
ด่าแล้วบัดเพิ่น เพิ่นหนีบ่คุณยาย
บ่นบ่นเราหลายเราก็บ่นอน
เพิ่นก็บ่หนี
เพิ่นก็บ่หนี
เพิ่นก็เฝ้าคุณยายอยู่จั่งซั้นล่ะ
ละดอยนำหมู่นั้นนะดอยนำเรือนแม่ไหมนำเรือนบักดำหมู่นั้นน่ะเลาะเล่นเลาะหยังอยู่จั่งซั้น
อื มค่ะ
รอจังหวะเราสิไปนอนซ้อมซ้อมเบิ่งว่า
ค่ะ
ค่ะ
อืม
เลาะวนเวียนอยู่อยู่ข้างๆแม่ยายเนาะ
อือเราก็บ่นอน
บ่นอน
อันรถเพิ่นนี่เป็น เป็นแบบใดคุณยายว่าบ่คือของพวกหมู่เรามันสิเป็นทรงจั่งใดรถเพิ่น
มันเป็นทรงจ้อๆจั่งใดดอก
เป็นเหล็กบ่ค่ะหรือเป็นไม้
เป็นเด็กหั้นแหล้วรถเด็ก
เป็นเหล็กเนาะ เป็นจ้อจ้อสั้นสั้น
อืม
อ๋อ
บ่คือรถแถวเฮาเห็นกันนี่แม่นบ่คะคุณยาย
บ่บ่
เพราะว่าเพิ่นเป็นผีเนาะ เพิ่นตายแล้วเนาะ
รถเป็น เป็นรถคันขันนะ
ค่ะ
รถคันขัน
รถจนจอดน้อยๆป้อมๆ
คันบ่ใหญ่
อืม
สิเว้าเรื่องท่อให้ฟังท่อรถอีจงรถคันมันขับ อั่นผู้เบอนั่น
อ๋อค่ะ
แต่ว่าหั้น
อืม
เปรียบซื่อๆเปรียบท่อนั้นแต่ว่ามันยาวกว่านั้น มันเป็นคือรถปิกอัปเรานี่ล่ะ แต่ว่าคันมันท่อนั้น
ท่อมันน่ะนะ อ๋อค่ะ
มันบ่ใหญ่
ค่ะ
ค่ะ
เพิ่นก็ภพของเพิ่นเนาะค่ะเนาะยาย เป็นภพของผีเพราะว่าเพิ่นเสียชีวิต
สีฟ้าเป็นรถสีฟ้า
อื
แล้ว
ม
ค่ะ
รถสีฟ้า
รถสีฟ้า
บ้านนี้ใกล้สิแจ้งตั่วหนีเมื่อ
โอ้
ก็บ่นอนเลยก็เพิ่นก็หนีบัดนี้
บ่นอน เพิ่นก็บ่นอนเราก็บ่นอนบ่นอนจักคน
อืม
ค่ะ
บ่ยอมนอน
บ่ยอมนอนนะนอนก็สิมานอนนำเรา
อืม เพราะว่าคุณยายบ่อยากให้เพิ่นนอนนำเนาะ
บ่
ก็เครียดว่าฝันว่า แต่เพิ่นยังเป็นคนคือสิเจ้าชู้เนาะค่ะ คุณยาย
โอ๊ย เจ้าชู้คัก เสียบในพู้นใดมา
โอ้ เสียบไม้มา
ค่ะ
เสียบในมาอย่างดี ว่าจั่งใดก็บ่เถียง
ค่ะ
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 ยอมให้ด่าเลย
ยอมให้ลาเลยตั่วจั่งบ่เถียง
เสียบในแต่งตัวแบบงาม
ผู้เที่ยมันสิเว้าได้
โอ
สิมาเว้ากูเว้ามึงมันสิเว้าได้เว้ย
้ โอ้
แต่ยังเป็นคนคุณบ่คุณยาย
มันยังเป็นคนมันสิเว้าได้
เว้าบ่ได้ เว้าคือนี่เป็นปัญหาใหญ่เลยล่ะ
ว้าย
ค่ะ
บาดนี้พอค่อนสิแจ้งกันคุณยายบ่ให้นอนนำแล้วเพิ่นก็เลยหนี
หนี
ขี่รถเมือเลย
อืม
โอ้
ขี่รถมาเลย
ค่ะ
เพิ่นมาคนเดียวบ่คุณยาย
มาผู้เดียว
รถนั่นเพิ่นเอามาจอดไว้บ้านของคุณยายเลยแม่นบ่ค่ะ
แม่นเอาไว้กลาง
โอ้จอดเขาก็ล่างเซยแบบสบายเลยเนาะ
หนีเมื่อรถมันกูก็ว่อนซ่อนดอกว่า
ค่ะ
มีแต่ผิดเราอย่างเดียว
อืม
ค่ะ โสภิต
ค่ะ
ตัวผิด
ค่ะ
ก็บ่ว่าจั่งใด
ค่ะ มาเข้าเรื่องตัวเลขเนาะบัดนี้เนาะค่ะ คุณยาย อายุพ่อที่เสียไปนี่เพิ่นได้จักปีค่ะ
ห้าสาม
ห้าสาม
คุณยายจักปีบาดนี้
คุณยายบ่
ค่ะ
คุณยายมันขึ้นเจ็ดหกแล้วเดะ
76 ปีเนาะค่ะเนาะ อายุของตาที่เสียชีวิตไปแล้ว
เลขบ้านก็ห้าสาม
โอ้ เลขบ้านก็53คือกัน
แม่น
อายุของคุณตาที่เสียชีวิตไปแล้วก็53คือกัน
แม่น
อืม ค่ะ ๆ
ผิดแต่ว่ารถนี่ล่ะรถก็สิรถนี่ล่ะ
ค่ะ
เนาะ
ผิดแต่ว่าขี่รถมา
ย่านรถจังซี่บ่
รถก็ขี่รถมาจอด
ย้านเพิ่นลดเนาะลดลงเนาะ
คันรถคุณยายสิรถตัวใดลง
ขี่
มันมันก็สิห้าศูนย์พู้นแหล้ว
โอ
ลดลงเป็น้ 50
อืม
ห้าศูนย์
ห้าศูนย์ห้าหนึ่งห้าสองห้าสามมันต้องสิลดลงลดลง
ค่ะ อืม
ลดลงเป็น 50
คิดว่าซั้นแหล้วแนวแนวมันโลมีรถเนาะ
เนาะ
ค่ะ
ค่ะ
แนวเพิ่นเอารถมาเนาะ
คันบ่มีรถก็เอาห้าสามตรงนั่นแหล้ว
ค่ะอืมเพิ่นว่ารถ
ค่ะ ก็เลยสิเอาเอาเอาศูนย์ใส่บ่บัดนี้สามโตวคุณยายสิเอาศูนย์ใส่บ่
เอาศูนย์ห้าสาม
053
บาดนี้สองโตวก็มักห้าศูนย์
50
ค่ะ
ค่ะ ๆ
แต่ว่าศูนย์นี่บ่ปะเด้ไปบ่ใดมีแต่คนอยู่นำคนตายเบิด
ค่ะอืมค่ะ
ค่ะค่ะความฝันของคุณยายมีหยังเพิ่มเติมบ่คะ
บ่มันส่ำนี้
ค่ะก็ขอขอบคุณคุณยายหลายๆเนาะค่ะที่มาแบ่งปันความฝัน มาแบ่งปันความ แนวทางตัวเลขเนาะค่ะท่านผู้ชม ค่ะ ขอขอบคุณค่ะคุณยาย
ค่ะ
ขอบคุณค่
ค่ะ
ขอบคุณค่ะ
ะ
ค่ะท่านผู้ชมสำหรับคลิปนี้นุชน้อยก็สิพาท่านผู้ชมนี่มาเบิ่งแนวทางตัวเลขของคุณยายสอนค่ะ คุณยายสอนเพิ่นตีตัวเลขจากความฝันเพิ่นให้ค่ะ 053บ้านเลขที่เพิ่น53อายุสามีเพิ่นก็53ค่ะ อายุยายสอน 76 ปีก็ให้ท่านผู้ชมพิจารณาเบิ่งเนาะค่ะเนาะนี่ก็เป็นแนวทางตัวเลขความฝันของคุณยายสอนงวดประจำวันที่ 1 มีนาคม 2567 คลิปนี้นุชน้อยก็ขอขอบคุณท่านผู้ชมที่เข้ามารับชมรับฟังแนวทางตัวเลขแนวทางความฝันของคุณยายสอนจนจบคลิป นุชน้อยก็ขอฝากท่านผู้ชมนี่กดติดตาม กดไลค์กดแชร์ กดกระดิ่งแจ้งเตือน เพื่อเป็นกำลังใจให้นุชน้อยได้เฮ็ดคลิปดีๆได้ติดตามแนวทางตัวเลขแนวทางความฝันมาฝากท่านผู้ชมอีกเนาะค่ะสำหรับคลิปนี้นุชน้อยก็ขอจบไว้เพียงเท่านี้ คลิปหน้าเจอกันใหม่ค่ะ สวัสดีค่ะ